بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وحبيب إله العالمين أبي القاسم محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين والمظلومين ولعن الدائم على أعدائهم أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله มวลการสรรเสริญเป็นสิทธิแด่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ขอความจำเริญและความสันติจงพึงมีแด่ท่านศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะอาลิฮิวะซัลลัมและเหล่าวงวานอะห์ลุลเบตผู้บริสุทธิ์ของท่าน ก็ขอขอบคุณต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอีกครั้ง ในเตาฟีกและความโปรดปรานต่างๆ โดยเฉพาะ เตาฟีกแห่งการ ทำความเข้าใจและศึกษาถึงเนื้อหาที่เกี่ยวกับ ศาสนาเนื้อหาที่เกี่ยวกับ Islam เพราะถือเป็นหน้าที่ของผู้ศรัทธาทุกคน ที่ต้องการที่จะเป็นผู้ศรัทธาที่แท้จริง เป็นบ่าวที่แท้จริงของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่เขาจะต้อง พัฒนาความเข้าใจของเขาพัฒนาความรู้ของเขาที่เกี่ยวกับหลักการศาสนา เกี่ยวไม่ว่าจะเป็นหลักศรัทธาไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับหลักศาสนาบัญญัติของศาสนา ดังนั้น หนึ่งในเนื้อหาที่มีความสำคัญ และถือว่า เป็นหน้าที่ของผู้ศรัทธาทุกท่านเป็นหน้าที่ของท่านผู้ชมทุกท่านที่จะต้องให้ความสำคัญและให้การศึกษาเรียนรู้ และทำความเข้าใจถึงรายละเอียดของเนื้อหาต่างๆนั่นก็คือเรื่องราวที่เกี่ยวกับหลักศาสนบัญญัติของ Islam หรือหลักที่เราเรียกว่าหลักชาริอะห์ของ Islam หรือว่าหลักอะฮ์กามของ Islam เนื้อหาที่ข้าพเจ้าได้มีโอกาสนำเสนอและทำความเข้าใจพูดคุยกับพี่น้องผู้ศรัทธาในช่วง เวลาที่ผ่านมาแล้วนั้นเราได้พูดคุยกันถึงเรื่องของ หลักของการทำวูฎูเพื่อเข้าสู่การละหมาดต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ดังที่ได้กล่าวไปแล้วว่า หนึ่งในเงื่อนไขที่สำคัญของการเข้าสู่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาคือจะต้องมีความสะอาดตามหลักศาสนบัญญัติ จะต้องมี ฏะฮาเราะห์ ที่หลักการและชาริอะห์ของ Islam ได้กำหนดไว้ และหนึ่งในขั้นตอนของการมีฏะฮาเราะห์ หรือว่าขั้นตอนของการมีความสะอาดตามหลักศาสนบัญญัติก็คือผู้ศรัทธาจะต้องมี น้ำวูฎูหรือว่ามีน้ำละหมาดก่อนที่จะเข้าสู่การปฏิบัติศาสนกิจของเขาโดยเฉพาะการละหมาด เราได้พูดคุยถึงขั้นตอนและรูปแบบวิธีการทำวูฎูมาแล้ว และมาถึงเนื้อหาที่เกี่ยวกับหลักและเงื่อนไขที่สำคัญของการทำวูฎู ซึ่งมีเนื้อหาและรายละเอียดที่ได้กล่าวไปแล้วบางส่วนไม่ว่าจะเป็นเนื้อหาของน้ำและภาชนะที่จะ ทำน้ำวูฎู เนื้อเนื้อหาที่เกี่ยวกับเงื่อนไขของ อวัยวะของร่างกายที่จะทำวูฎูตัวบุคคลที่จะทำวูฎูซึ่งได้พูดไปแล้วบางส่วนทีนี้เรามาดู เงื่อนไขหรือว่ารายละเอียดของเงื่อนไขต่างๆเหล่านี้ เมื่อเราได้กล่าวไปแล้วว่าน้ำที่เราจะใช้ทำวูฎู หรือว่าภาชนะที่เราใส่น้ำที่เราเตรียมไว้จะทำวูฎูจะต้องมีเงื่อนไขต่างๆตามที่ Islam ตามที่หลักชาริอะห์ได้กำหนดไว้แล้ว เรามาดูรายละเอียดและข้อปลีกย่อยของสิ่งต่างๆเหล่านี้ มีประเด็นอยู่ว่าหากเรา เอาน้ำละหมาดหรือว่าทำน้ำวูฎู จากน้ำที่มีนายิส หมายถึงว่าน้ำที่เปื้อนนายิสหรือว่าน้ำที่เป็นน้ำมุซอฟไม่ใช่ไม่ได้เป็นน้ำมุตลักแล้ว การกระทำการทำวูฎูของเราถึงแม้ว่าเราจะไม่รู้ถึงฮุกกลมว่าการอาบน้ำวูฎู ก็ด้วยกับน้ำที่เปื้อนนายิสหรือว่าน้ำมุซอฟ ที่จะทำให้วูฎูนั้นไม่ถูกต้องถึงแม้ว่าเราจะไม่รู้ถึงฮุกกลมของมันก็ตามก็ทำให้วูฎูของเรานั้นเป็นบาติล ดังนั้น สิ่งสำคัญที่จะต้องทำความเข้าใจก็คือบุคคลที่จะทำวูฎูน้ำที่เตรียมใช้ในการทำวูฎูจะต้องเป็นน้ำที่สะอาดน้ำที่ไม่เปื้อนสิ่งที่เป็นนายิสและไม่ใช่เป็นน้ำมุซอฟที่ที่มีส่วนผสมของสิ่งอื่น ดังนั้นหากว่าน้ำนั้นไม่เป็นน้ำที่เปื้อนนายิสหรือว่าเป็นน้ำที่เป็นมุซอฟถึงแม้ว่าเขาเองจะไม่รู้ถึงหลักและก็ฮุกกลมของข้อปฏิบัติข้อนี้ก็ตามก็ทำให้วูฎูของเขานั้นเป็นโมฆะ อีกประเด็นหนึ่ง ในในกรณีและเงื่อนไขของน้ำก็คือน้ำจะต้องเป็นน้ำมูบา หมายถึงว่าจะต้องได้รับความยินยอมจะต้องได้รับความพึงพอใจจากเจ้าของน้ำจากผู้ที่มีอำนาจในการครอบครองน้ำ ดังนั้นถ้าหากว่าในกรณีที่ว่าเราไม่ เข้าใจหรือว่าเราไม่รับรู้อย่าง มั่นใจเราไม่มีความมั่นใจว่าเจ้าของน้ำอนุญาตหรือว่ามีความพึงพอใจ ต่อการอนุญาตให้เราใช้น้ำนี้ทำวูซุหรือไม่หากว่าเราทำวูซุกับน้ำนั้นจะทำให้วูซุของเรานั้นเป็นโมเป็นโมฆะ หรือในกรณีที่เราไม่รู้ เราไม่มีความมั่นใจว่าเจ้าของอนุญาตให้เราใช้น้ำทำวูซุหรือไม่ ในกรณีเช่นนี้ก็เช่นเดียวกันวูซุ ที่ทำไปโดยน้ำจากน้ำที่ไม่มีที่ไม่เข้าใจว่าว่าเจ้าของอนุญาตให้ทำวูซุนั้นก็ถือว่า เป็นโมฆะด้วยเช่นกัน บางกรณีอย่างเช่น บางมัสยิด ที่มีการวะกัฟ น้ำนั้นให้เฉพาะบุคคลที่มาทำละหมาดในมัสยิดอันนั้นในกรณีเช่นนี้ หากว่าผู้ศรัทธา ทำวูซุกับน้ำนั้นแต่ไม่ได้ละหมาดในมัสยิดที่ถูกวะกัฟน้ำให้ทำวูซุให้กับมัสยิดนั้นในในลักษณะเช่นนี้ก็เช่นเดียวกัน การทำวูซุจากน้ำตรงจากน้ำนั้นก็จะมีปัญหาและจะทำให้วูซุนั้นเป็นโมฆะหรือว่าวูซุที่ถูกกำหนดเอาไว้ในเฉพาะบ้านหลังหนึ่งหลังใดหรือว่าสถานที่หนึ่งสถานที่ใด ดังนั้นถ้าหากว่าเราไม่ได้เป็นบุคคลที่อาศัยอยู่ในบ้านหลังนั้นหรือว่าไม่ได้เป็นผู้พักอาศัยอยู่ในสถานที่แห่งนั้นอย่างเช่นตามโรงแรมหรือว่าสถานที่ต่างๆหากว่าเราใช้น้ำนั้นในการกระทำวูซุโดยที่เราไม่ได้รับอนุญาตหรือว่าเจ้าของไม่พึงพอใจ ให้เราทำน้ำวูซุจากน้ำนั้นการกระทำการทำวูซุจากน้ำนั้นก็จะทำให้วูซุเป็นโมฆะด้วยเช่นเดียวกัน แต่ในกรณีที่ว่าเรา ใช้น้ำจากลำธารใหญ่ หรือว่าใช้น้ำจากคูคลองที่ใหญ่ ซึ่งอาจจะเรียกว่าเป็นคูคลองที่ว่าถูกใช้โดยรวมแล้วนั้นในกรณีเช่นนี้ถึงแม้ว่าเราจะรู้ว่าคูคลองนี้เป็นคูคลองของบุคคลหนึ่งบุคคลใด แต่เมื่อมันเป็นเป็นคูคลองที่มีขนาดใหญ่หรือว่ามีเป็นธารน้ำที่เป็นธารน้ำที่มีขนาดใหญ่ซึ่งหลายหลายคนผู้คนส่วนมากก็จะใช้ประโยชน์จากคูคลองและก็ลำธารอันนี้การทำวูซุในธารน้ำนั้นหรือว่าในคูคลองอันนั้นก็ถือว่าถูกต้องและก็ไม่มีปัญหาและไม่มีอุปสรรคใดๆดังนั้นสิ่งหนึ่งที่เราต้องทำความเข้าใจก็คือน้ำจะต้องเป็นน้ำที่สะอาด หากน้ำเปื้อนนายิส น้ำจะต้องเป็นน้ำมุตลักหากน้ำเปื้อนหากน้ำนั้นเป็นน้ำมูดอฟขึ้นมาในกรณีเช่นนี้วูซุที่ทำไปกับน้ำที่เป็นนายิสหรือว่าน้ำมูดอฟก็จะเป็น โมฆะด้วย น้ำถ้าหากว่าน้ำไม่อยู่ในกรณีของน้ำมูบา เราไม่ได้รับอนุญาต เจ้าเจ้าของน้ำไม่พึงพอใจให้เราใช้น้ำนั้นทำวูซุหรือว่าเราไม่มั่นใจถึงการอนุญาตหรือถึงความพึงพอใจของเจ้าของน้ำหากเราใช้น้ำนั้นในการทำวูซุก็จะทำให้วูซุเป็นโมฆะด้วยเช่นเดียวกัน ครับนั่นคือ เนื้อหาหรือว่ารายละเอียดที่เกี่ยวกับ น้ำที่จะใช้ในการทำวูฎูอ์ ทีนี้ เงื่อนไขหรือว่ารายละเอียดของเงื่อนไขอีกอย่างหนึ่งก็คือเงื่อนไขของอวัยวะร่างกายที่เราใช้ทำวูฎูอ์ เงื่อนไขที่สำคัญของอวัยวะร่างกายที่เราจะต้องทำวูฎูออย่างที่ได้กล่าวไปแล้วว่าจะต้องสะอาดปราศจากสิ่งที่เป็นนาญิส ดังนั้น หากในกรณีที่เรากำลังทำวูฎูอ์ เกิดขึ้นเกิดว่า อวัยวะของเราที่เราใช้ทำวูฎูอ์นั้นเปื้อนนาญิสขึ้นมา การทำวูฎูอ์ของเราบนอวัยวะร่างกายที่เป็นนาญิสนั้นทำให้วูฎูอ์ของเรานั้นเป็นโมฆะ แต่ถ้าหากว่าส่วนอื่นของร่างกายไม่ใช่เป็นส่วนที่ต้องใช้ทำวูฎูอ์ไม่ใช่เป็นส่วนที่ต้องใช้ล้างหรือว่าไม่ใช่เป็นส่วนที่จะต้องใช้เช็ดในกรณีในขณะที่ทำวูฎูอ์เปื้อนนาญิสขึ้นมา ถือว่าการทำวูฎูอ์ของเขานั้นไม่มีปัญหาแต่อย่างใด วูฎูอ์ของเขาน้ำละหมาดของเขาถือว่าใช้ได้และถูกต้อง แต่ถ้าหากว่าทวารหนักของเขา หรือว่าทวารเบาของผู้ทำน้ำวูฎูอ์เกิดเปื้อนนาญิส เขายังไม่ได้ชำระล้างอวัยวะส่วนนั้นให้สะอาดในกรณีนี้ถือว่าเป็นการดีกว่าที่เขาจะชำระร่างกายส่วนนั้นของเขาให้สะอาดเสียก่อนแล้วหลังจากนั้นเขาจึงทำวูฎูอ์หรือว่าอาบน้ำละหมาดตามขั้นตอนต่างๆ แต่ถ้าหากว่าในกรณีที่เขากำลังทำวูฎูอ์อยู่ แล้วเกิดว่าอวัยวะของเขาที่กำลังทำวูฎูอ์อยู่นั้นเกิดเปื้อนนาญิสขึ้นมา ในกรณีเช่นนี้ถือว่า วูฎูอ์ของเขานั้นถูกต้อง หากว่าหากว่าในขณะที่เขากำลังทำวูฎูอ์อยู่ แล้วอวัยวะของเขาเกิดเปื้อนนาญิสขึ้นมา ดังนั้นในกรณีเช่นนี้การทำวูฎูอ์ของเขานั้นถูกต้องไม่มีปัญหาแต่อย่างใด อีกกรณีหนึ่ง บนอวัยวะร่างกายจะต้องไม่มีสิ่งที่ เป็นตัวกั้นระหว่างน้ำระหว่างความชื้นของน้ำกับผิวหนังของเขากับร่างกายของเขา ดังนั้นหากมีบางส่วน บนอวัยวะ บนร่างกายของเขาที่เขาใช้ทำวูฎูอ์ เกิดมีสิ่งกีดกั้นระหว่างน้ำหรือว่าความเปียกชื้นของน้ำกับร่างกายของเขาซึ่งจะทำให้วูฎูอ์ของเขาเป็นโมฆะแต่ในบางกรณีที่ว่าสิ่งที่ว่าเป็นตัวกั้นระหว่างน้ำกับอวัยวะของเขาเป็นสิ่งเล็กน้อยที่ไม่สามารถที่จะพูดได้ว่าเป็นตัวกั้นน้ำหรือว่าความเป็นชื้นระหว่าง น้ำกับความกับอวัยวะร่างกายของเขาแล้วนั้นก็ถือว่าการทำวูฎูอ์ไปในลักษณะเช่นนั้นถึงแม้ว่าจะมีร่องรอยของสิ่งที่กีดกั้นอย่างเช่นรอยน้ำหมึกปากกาเล็กน้อยในกรณีนี้ถือว่าการทำวูฎูอ์ของเขาบนอวัยวะร่างกายถึงแม้จะมีสิ่งที่อาจเรียกว่าสิ่งกีดกั้นระหว่างความชื้นหรือน้ำกับอวัยวะร่างกายของเขาก็ถือว่าการทำวูฎูอ์ของเขานั้นถูกต้อง ในกรณีที่ว่าบุคคลที่มีเคราเยอะ การชำระล้างบนใบหน้าของเขา เพียงแค่ว่าภายนอกผิวเผินของเคราของเขาเปียกชื้นก็ถือว่าเพียงพอแต่ถ้าหากว่าเคราของเขามีน้อยคือสามารถที่จะมองเห็นถึงผิวหนังของเขาได้ ในกรณีเช่นนี้ถือว่า เป็นหน้าที่ของผู้ศรัทธาเป็นหน้าที่ของผู้ที่ทำวูฎูอ์ที่จะต้องให้น้ำนั้นซึมซับเข้าไปถึงยัง ผิวหนังของเขายังผิวหนังของใบหน้าของเขาให้ได้แต่ในกรณีที่ว่าเขาของเขาเยอะหนา ที่ไม่ที่ไม่เห็นผิวหนังแล้วในกรณีเช่นนี้การชำระล้างใบหน้าของเขาเพียงแค่ ภายนอก เขาภายนอกของเขาก็ถือว่าวูฎูอ์ของเขานั้นถูกต้องแล้วไม่มีความจำเป็นใดๆที่จะต้องชำระล้างให้ถึง ผิวหนัง บนใบหน้าของเขา นี่คือเงื่อนไข และรายละเอียดที่เกี่ยวกับ อวัยวะที่เราจะใช้ทำวูฎูอ์ อีกเงื่อนไขหนึ่ง และมีรายละเอียดที่จะต้องถูกนำเสนอและ ถูก ทำการอธิบายก็คือเงื่อนไขที่เกี่ยวกับรูปแบบและวิธีการทำวูฎูอ์ เราได้กล่าวไปแล้วว่า รูปแบบของการทำวูฎูอ์ในสภาพปกตินั้นจะต้องเรียงตามลำดับขั้นตอนของการทำวูฎูอ์โดยที่เราเริ่มจากการ ล้างใบหน้าของเราและหลังจากนั้นล้างแขนข้างขวาแล้วก็กลับมาล้างแขนข้างข้างซ้ายดังนั้นในกรณีของการทำวูฎูอ์เราจะต้อง จดจำหรือเราจะต้องตั้งใจอยู่เสมอว่าวูฎูอ์ของเรานั้นจะต้องปฏิบัติตามรายละเอียดและก็ขั้นตอนที่ถูกกำหนดไว้ดังนั้นหากเกิดการผิดพลาดขึ้นมาในขั้นตอนของการทำวูฎูอ์ขึ้นมาแล้วจะทำให้วูฎูอ์นั้นเป็นโมฆะขึ้นมาได้ อีกอย่างหนึ่ง ของเงื่อนไขของความถูกต้องและเป็นเงื่อนไขของการทำวูฎูอ์ก็คือจะต้องรักษา ช่วงห่างระหว่าง ขั้นตอนของการทำวูฎูอ์นั่นหมายถึงว่าระหว่างขั้นตอนของการล้างใบหน้า ระหว่างขั้นตอนของการล้างใบหน้าหรือว่าระหว่างขั้นตอนของการ ล้างแขนนั้นจะต้องไม่ทิ้งช่วงที่ห่างกันมากเกินไปเพราะการทิ้งช่วงที่มากเกินไปจะทำให้วูฎูอ์นั้นเป็นโมฆะและก็มีปัญหาขึ้นมาได้ดังนั้นสิ่งหนึ่งที่มีความจำเป็นสำหรับพี่น้องผู้ศรัทธาที่จะต้องให้ความสำคัญ และจะต้อง ตั้งใจในการปฏิบัติทำวูฎูอ์ของเขาก็คือเงื่อนไขและรายละเอียดที่เกี่ยวกับเงื่อนไขต่างๆของการทำวูฎูอ์อย่างที่ได้กล่าวไปแล้วบางส่วนซึ่งเนื้อหาและรายละเอียดที่สมบูรณ์และมากกว่านี้จะขอนำเสนอในตอนต่อไปสำหรับวันนี้ก็ฝากเนื้อหาและเรื่องราวเกี่ยวกับเงื่อนไขของการทำวูฎูอ์ไว้เพียงแค่นี้วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
اللهم تفضل على علمائنا بالزهد والنصيحة، وعلى المتعلمين بالجهد والرغبة، وعلى المستمعين بالاتباع والموعظة، وعلى مرضى المسلمين بالشفاء والراحة، وعلى موتاهم بالرأفة والرحمة، برحمتك يا أرحم الراحمين.